เอาละครับกราบสวัสดีผมมาพบกันแล้วนะครับผมสำหรับนิยายบทของเราพสวนนะครับวันนี้เป็นตอนที่679ถึง680นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังแต่จากเมื่อวานให้ดีกว่าครับ มันเจ็บจริงๆเย่เทียนรู้สึกว่าจิตใต้สำนึกของเขาได้รับความเจ็บปวดที่เหนือจินตนาการแม้ว่าเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะทำความเข้าใจปฐมบทแห่งเวลาแต่เวลาก็มีจำกัดเขาแทบจะไม่สามารถเข้าใจอะไรได้มากนักท้ายที่สุดแล้วคือขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นและความอดทนของเขาเองโชคดีที่สภาพจิตใจของเย่เทียนแข็งแกร่งบวกกับความเจ็บปวดหลายต่อหลายครั้งที่เกิดมาจากการนำรวมพรสวรรค์เขาจึงสามารถอดทนต่อความเจ็บปวดได้มากกว่าคนอื่นไม่อย่างนั้นเขาคงยอมแพ้ไปนานแล้วอีกครั้งในเวลานี้เย่เทียนได้ยอมรับเนื้อหาครึ่งหนึ่งของปฐมบทแห่งเวลาแล้วขอเพียงสามารถอดทนยอมรับเนื้อหาที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งได้บททดสอบนี้ก็จะประสบความสำเร็จปฐมบทแห่งเวลาทั้งหมดก็จะกลายเป็นของเขาอย่างแท้จริงแต่ถ้าเลือกที่ยอมแพ้ในตอนนี้เนื้อหาของปฐมบทแห่งเวลาทั้งหมดที่เขายอมรับมาก็จะต้องถูกลบไปจากจิตสำนึกของเขาและเขาก็เชื่อว่าการลบเนื้อหาเหล่านี้เป็นสิ่งที่วิหารกาลเวลาสามารถทำได้เช่นเดียวกับที่เขาต้องการลบความทรงจำภายในจิตสำนึกของผู้ตนระดับจาพัฒที่อ่อนแอซึ่งเขาสามารถทำได้อย่างง่ายดายแม้ว่าเขาจะยอมรับปฐมบทแห่งเวลาเพียงแค่ครึ่งเดียวแต่เห็นได้ชัดว่าเนื้อหาที่เขาได้รับมานั้นเกินกว่าความเข้าใจของเขาไปมากหากเขาค่อยๆทำเข้าใจปฐมบทแห่งเวลานี้ต่อไปการฝึกฝนของเขาในด้านของพลังแห่งเวลาก็จะได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลนอกจากนี้ยังมีทักษะลับที่เกี่ยวกับเวลามากมายในปฐมบทแห่งเวลาดังนั้นเขาจึงต้องการที่จะรับปฐมบทแห่งเวลานี้อดทนฉันต้องทนให้ได้วิญญาณในร่างกายของเขาไม่ได้อยู่ที่นี่มีเพียงจิตสำนึกของเขาเท่านั้นที่อยู่ที่นี่จิตสำนึกเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำลายได้มันจะถูกทำลายไปพร้อมกับจิตวิญญาณเท่านั้นตราบใดที่วิญญาณไม่ถูกทำลายไม่สำคัญว่าสติของเขาจะแตกสลายไปมากแค่ไหนดังนั้นเย่เทียนรู้ดีว่าเขาจะไม่ตายจากการยอมรับปฐมบทในเวลานี้ตราบใดที่ไม่ตายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม้ว่าจะต้องสู้จนสติแตกเราก็จะอดทนเพื่อมันให้ได้แน่นอนว่าเขาเข้าใจทุกอย่างแต่ยากมากที่จะทำมันให้ได้จริงๆเมื่อเวลาผ่านไปสติของเย่เทียนก็ดูเหมือนจะแตกสลายวิสัยทัศน์ของเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นมืดมิดนี่เป็นสัญญาณของจิตสำนึกที่กำลังจะมาลายแต่ทันใดนั้นเย่เทียนก็ฝืนบังคับประคองสติของตัวเองกลับมาได้อีกครั้งเขายังคงยืนหยัดต่อไป อีกนิดเดียวเย่เทียนเห็นว่าปฐมบทแห่งกาลเวลาใกล้จะจบลงแล้วภายในใจของเขาเต็มไปด้วยความสุขยังไงก็ตามเขาไม่ได้ผ่อนคลายแม้แต่น้อยเขายังคงพยายามต่อไปอย่างเต็มที่พยายามที่จะอดทนต่อความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเมื่อเย่เทียนดูดซับอักขระตัวสุดท้ายนั่นก็หมายความว่าเขาได้รับปฐมบทแห่งเวลามาสมบูรณ์แล้วมันจบแล้วทันใดนั้นจิตสำนึกของเย่เทียนก็นึกถึงสามคำนี้ก่อนจะหมดสติไปโดยสิ้นเชิงเดิมทีเย่เทียนควรจะหมดสติไปนานแล้วแต่เขาคือบังคับตัวเองยืนหยัดต่อไปเพื่อให้ได้มาซึ่งปฐมบทแห่งเวลาเมื่อบททดสอบมรดกสิ้นสุดลงเจตจำนงของเขาจึงไม่สามารถคงอยู่ได้อีกต่อไปไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแต่ในที่สุดเย่เทียนก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความมึนงงในเวลานี้เขาพบกับผู้พิทักษ์แห่งเวลาของวิหารแห่งกาลเวลาอีกครั้งผู้สืบทอดแห่งเวลาขอแสดงความยินดีที่เจ้าสามารถผ่านบททดสอบมรดกของปฐมบทแห่งเวลาส่วนแรกได้สำเร็จข้าอยากจะถามเจ้าว่าเจ้าต้องการที่จะรับบททดสอบส่วนที่สองของปฐมบทแห่งเวลาต่อไปหรือไม่ไม่ผมขอยอมแพ้เย่เทียนตอบกลับโดยไม่ลังเลแม้แต่ส่วนแรกของปฐมบทแห่งเวลาเขาก็แทบจะทนไม่ไหวแล้วเขาจะอดทนต่อส่วนที่สองได้อย่างไรถ้าเขายังคงดื้อดึงพยายามที่จะรับบททดสอบส่วนที่สองของปฐมบทแห่งเวลาจิตสำนึกเขาอาจจะพาลายลงจริงๆแม้ว่าเขาจะไม่ตายแต่มันอาจจะทิ้งเงาทางจิตใจที่ไม่สามารถลบออกได้เอาไว้ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะยอมแพ้เมื่อได้ยินเย่เทียนขอยอมแพ้ผู้พิทักษ์กาลเวลาก็มองไปยังเย่เทียนและกล่าวด้วยรอยยิ้มเป็นการเลือกที่ชาญฉลาดด้วยสถานะและเจตจำนงในปัจจุบันของเจ้า เจ้าไม่มีทางที่สามารถทนรับส่วนที่สองของปฐมบทแห่งเวลาได้แม้แต่วินาทีเดียวปฐมบทแห่งเวลาส่วนแรกก็เพียงพอที่ทำให้เจ้าใช้ได้ถึงขอบเขตผู้หลุดพ้นซึ่งสำหรับเจ้านับว่าเพียงพอแล้วเมื่อเห็นผู้พิทักษ์กาลเวลาผู้เช่นนี้เศษเสี้ยวของความไม่เต็มใจในจิตใจของเย่เทียนก็มาลายหายไปอย่างสมบูรณ์เอาละเจ้าสามารถออกไปได้แล้วเย่เทียนถูกส่งมาจากวิหารแห่งกาลเวลาโดยผู้พิทักษ์กาลเวลาจิตสำนึกเขากลับคืนสู่ร่างกายที่แท้จริงข้ามผ่านโลกมิติเวลากลับมายังดินแดนสวรรค์สีครามโดยตรงณดินแดนสวรรค์สีครามเมื่อเย่เทียนกลับมาเขาก็ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าประตูหินในเวลานี้พรสวรรค์ได้เวลาระดับพระเจ้าของเขาก็ติดตัวเขามาเช่นกันพรสวรรค์ได้เวลาของเย่เทียนได้หลอมรวมเข้ากับพรสวรรค์ได้มิติแล้วกลายเป็นพรสวรรค์ได้มิติในเวลาระดับพระเจ้าดังนั้นพรสวรรค์ได้เวลาระดับพระเจ้าที่เขาได้รับมาจากโลกมิติจึงสามารถหลอมรวมเข้ากับพรสวรรค์ได้มิติในเวลาเท่านั้น ตู้มพรสวรรค์ได้เวลาระดับพระเจ้าและพรสวรรค์ได้มิติได้เวลาระดับพระเจ้าเริ่มหลอมรวมเข้าด้วยกันพรสวรรค์ได้มิติได้เวลาระดับพระเจ้าของเย่เทียนเดิมทีเป็นการผสมรวมของพรสวรรค์ได้เวลาระดับพระเจ้าและพรสวรรค์ได้มิติระดับพระเจ้าอาจกล่าวได้ว่ามันมาถึงจุดสูงสุดของระดับพระเจ้าแล้วและตอนนี้ภายใต้การหลอมรวมของพรสวรรค์และเวลาระดับพระเจ้าจากโลกมิติเวลาในที่สุดพรสวรรค์มิติและเวลาระดับพระเจ้าก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อพรสวรรค์ได้มิติและเวลาของเย่เทียนเกิดการเปลี่ยนแปลงลอร์ดชางยูที่เฝ้ามองอยู่ไม่ไกลก็ตกตะลึงนี่มันลอร์ดชางยูยังได้ถึงพลังแห่งเวลาที่แข็งแกร่งมาจากร่างกายของเย่เทียนและพลังนี้กำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในฐานะผู้ที่มีพรสวรรค์ได้เวลาระดับพระเจ้าเขาสัมผัสได้ถึงพลังแห่งเวลาสองสายจากร่างของเย่เทียนซึ่งทั้งสองต่างก็อยู่ในระดับพระเจ้าเห็นได้ชัดว่านี่คือการหลอมรวมพรสวรรค์ได้เวลาระดับพระเจ้าซึ่งนำไปสู่ระดับที่สูงขึ้นอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ลอร์ดชางยูรู้สึกสับสนก็คือเขายังสัมผัสได้ว่ามีพลังของพรสวรรค์ได้มิติระดับพระเจ้าแทรกอยู่ในการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยแปลกพรสวรรค์ได้เวลากำลังจะยกระดับขึ้นแต่เหตุใดถึงมีพลังของพรสวรรค์ได้มิติด้วยราวกับว่าพรสวรรค์ได้มิติกำลังเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับพรสวรรค์ได้เวลาลอร์ดชางยูมองออกไปด้วยความสับสนแต่ไม่ว่าในกรณีใดพรสวรรค์ได้เวลาของเย่เทียนกำลังเปลี่ยนแปลงไปซึ่งนั่นก็เพียงพอแล้วไม่คิดเลยว่าเย่เทียนจะสามารถพัฒนาพรสวรรค์ได้เวลาไปสู่ระดับที่สูงขึ้นได้จริงๆบางทีข้าอาจจะเห็นพรสวรรค์ได้เวลาที่เหนือกว่าระดับพระเจ้าในอีกไม่ช้าลอร์ดชางยูรู้สึกตื่นเต้นขอเฝ้าปกป้องเย่เทียนอย่างเงียบรอให้กระบวนการเปลี่ยนแปลงของเย่เทียนประสบความสำเร็จเวลาผ่านไปอย่างต่อเนื่องหลังจากนั้นไม่นานในที่สุดเย่เทียนก็สิ้นสุดกระบวนการหลอมรวมพรสวรรค์ได้เวลาและพรสวรรค์ได้มิติระดับพระเจ้าตรวจสอบเย่เทียนเปิดใช้งานพรสวรรค์ในคัดลอกเพื่อตรวจสอบพรสวรรค์ที่เปลี่ยนแปลงไปของเขาในเวลานี้พรสวรรค์เวลาระดับพระเจ้าได้หายไปแล้วและพรสวรรค์ได้มิติระดับพระเจ้าก็เปลี่ยนไปเช่นกันพรสวรรค์ได้มิติและเวลาระดับพระเจ้าขั้นสูงสุดเวลาเมื่อเห็นเช่นนี้เย่เทียนก็แสดงท่าทีมีความสุขในทันทีในที่สุดพรสวรรค์ได้มิติและเวลาของเขาก็ได้รับการวิวัฒนาการกลายเป็นพรสวรรค์ได้มิติและเวลาระดับพระเจ้าขั้นสูงสุดแม้ว่าจะมีคำว่าเวลาตามหลังแต่ก็บ่งชี้ว่าพรสวรรค์ได้มิติของเขายังไม่ใช่พรสวรรค์ได้มิติระดับพระเจ้าขั้นสูงสุดโดยสมบูรณ์แต่มันก็เหนือกว่าพรสวรรค์ระดับพระเจ้าปกติอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามในแง่ของพลังแห่งเวลา พรสวรรค์ระดับพระเจ้าขั้นสูงสุดนั้นแข็งแกร่งกว่าพรสวรรค์ได้เวลาระดับพระเจ้าทั่วไปมากท้ายที่สุดนี่คือพรสวรรค์ที่รวมเอาสองพรสวรรค์ระดับพระเจ้าเข้าด้วยกันและแน่นอนว่ามันคือพรสวรรค์ระดับที่สูงที่สุดในจักรวาลได้อย่างแน่นอนเนื่องจากตัวชังยูอยู่นี่เย่เทียนจึงยังไม่คิดที่ทดสอบพรสวรรค์ที่เขาไม่รับมาเมื่อเย่เทียนลืมตาตื่นขึ้นลอร์ดชันยูก็มาปรากฏตัวต่อหน้าเขาเย่เทียนดูเหมือนว่าพรสวรรค์ได้เวลาของเจ้าจะพัฒนาสำเร็จแล้วใช่หรือไม่เมื่อมองไปที่ลอร์ดชันยูที่เต็มไปด้วยความคาดหวังเย่เทียนจึงพยักหน้าใช่ครับพรสวรรค์ได้เวลาของผมไปถึงระดับพระเจ้าขั้นสูงสุดแล้วเยี่ยมมากลอร์ดชันยูรู้สึกมีความสุขมากทันใดนั้นเขาก็ทำเย่เทียนอย่างกระตือรือร้นเย่เทียนข้าสงสัยว่าเจ้าจะสามารถแสดงพลังของพรสวรรค์ได้เวลาระดับพระเจ้าขั้นสูงสุดให้ข้าดูได้หรือไม่แต่ถ้าเจ้าไม่ต้องการข้าจะไม่บังคับเจ้าได้ครับเย่เทียนคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าตอบรับจากนั้นเย่เทียนก็เปิดใช้พรสวรรค์มิติในเวลาของเขาแต่ก็ไม่ลืมที่จะปกปิดพลังไว้ส่วนหนึ่งก่อนที่จะใช้พลังสิทธิ์หอกแห่งกาลเวลาในทันทีทักษะศักดิ์สิทธิ์หอกแห่งกาลเวลาหอกแห่งกาลเวลาสีเทาแทงทะลุผ่านความว่างเปล่าทำลายกฎแห่งกาลเวลาภายใต้สวรรค์และปฐพีแสดงให้เห็นถึงพลังโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวของมันแม้ว่าจะไม่มีการอ้างอิงแต่ลอร์ดชันยูก็ยังรู้สึกถึงพลังอันน่ากลัวของกฎแห่งกาลเวลาจากหอกแห่งกาลเวลานี้ยอดเยี่ยมพลังของหอกแห่งกาลเวลานี้ทรงพลังยิ่งกว่าพรสวรรค์ได้เวลาระดับพระเจ้าของข้ามากพลังได้เวลาระดับพระเจ้าขั้นสูงสุดนั้นไม่ธรรมดาจริงๆน่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้ตลอดชีวิตเย่เทียนพอใจกับพลังของหอกแห่งกาลเวลาเป็นอย่างมากพลังของหอกกาลเวลาเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 2-3 เท่าเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนอาจกล่าวได้ว่าความแข็งแกร่งของเย่เทียนในเวลานี้พุ่งทะยานขึ้นอีกครั้งลอร์ดจางยูขอเย่เทียนอยู่ต่อโดยเขาต้องการที่จะหารือกับเย่เทียนเกี่ยวกับพลังแห่งเวลาและศึกษาพรสวรรค์ได้เวลาระดับพระเจ้าขั้นสูงสุดโดยเฉพาะเย่เทียนได้รับโอกาสอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้เป็นเพราะลอร์ดชางยูหากไม่ใช่เพราะเขาเย่เทียนคงจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปในวิหารในกาลเวลาดังนั้นเขาจึงตกลงไปธรรมชาติเย่เทียนใช้เวลาอยู่ในอาณาจักรชันยูนานพอสมควรเขาได้สนทนาเกี่ยวกับเต๋าแห่งเวลากับลอร์ดชันยูอยู่เป็นประจำในระหว่างที่เขาได้พูดคุยลอร์ดชังยูเย่เทียนก็ได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับปฐมบทแห่งเวลาไปบางครั้งเขายังได้แบ่งปันความรู้ความเข้าใจเล็กน้อยเกี่ยวกับส่วนแรกของปฐมบทแห่งเวลาซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากต่อลอร์ดชางยูทำให้เขาตกตะลึงเป็นครั้งคราว3 ปีต่อมาแม้ว่าลอร์ดชางยูจะต้องการให้เย่เทียนอยู่ต่อแต่เขาก็ตัดสินใจที่จะจากไป ท้ายที่สุดนี่ก็เป็นอาณาจักรของราชังยูเขาไม่อาจสงบใจฝึกฝนอยู่ที่นี่ได้ นอกจากนี้เย่เทียนยังกังวลว่าจุดอ่อนของเขาและความลับบางอย่างของเขาอาจจะถูกเปิดเผยดังนั้นเขาจึงตัดสินใจรีบจากไปในทันทีราชันยูเห็นความตั้งใจของเย่เทียนที่จากไปดังนั้นเขาจึงไม่พยายามรั้งเย่เทียนไว้เขาพาเย่เทียนกลับไปส่งที่เผ่ามนุษย์ด้วยตัวเองเผ่ามนุษย์เมืองเทียนหลานเย่เทียนกลับมาแล้วหลังจากกลับมาเย่เทียนได้บอกเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นคร่าวๆให้เสี่ยวยูภรรยาของเขาฟังจากนั้นเขาก็ปิดด่านฝึกฝนในทันทีในครั้งนี้เขาเตรียมที่จะปลีกตัวใช้เวลาในการฝึกฝนให้นานยิ่งขึ้นเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับปฐมบทแห่งเวลาส่วนแรกหากเขาเข้าใจส่วนแรกของปฐมบทแห่งเวลาได้เพียงเล็กน้อยความแข็งแกร่งของเขาก็จะก้าวหน้าไปอย่างมากทักษะการต่อสู้ของเขาก็จะพัฒนาขึ้นเช่นกันอย่างไรก็ตามในขณะที่เทียนกำลังจะฝึกฝนกลับมีคนมาขอพบเขาภายในหอสวรรค์เย่เทียนได้พบกับแขกที่ว่าซึ่งไม่ใช่ใครอื่นนอกจากโจเทียนศิษย์ของเขาโจเทียนคารวะท่านอาจารย์โจเทียนลุกขึ้นเถอะเย่เทียนรู้เหตุผลที่โจเทียนแสดงท่าทีใหญ่โตเช่นนี้มันคงเป็นเพราะการที่เขาขอให้หลอดชังอยู่ช่วยฟื้นคืนชีพเขาให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งครับท่านอาจารย์โจเทียนลุกยืนขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้นั่งนั่งเถอะจากนั้นโจเทียนก็นั่งลงการฟื้นตัวของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างหลังจากฟื้นคืนชีพแล้วมันไม่ได้ทำให้ลูกโจกลับคืนสู่สภาพเดิมอย่างสมบูรณ์ยกตัวอย่างเช่นวิญญาณเซียนของเขาจำเป็นต้องชนะผลกระทบจากกาลเวลาท้ายที่สุดเขาก็ฟื้นคืนจากอดีตแม้ว่าเขาจะมีความทรงจำที่สมบูรณ์แต่วิญญาณของเขาข้ามมิติและเวลามาคนธรรมดาย่อมไม่สามารถแบกรับผลกระทบดังกล่าวได้จำเป็นต้องใช้เวลานานพอสมควรที่จะกำจัดผลกระทบเหล่านี้ออกไปนอกจากนี้หลังจากฟื้นคืนชีพแล้วร่างกายยังอยู่ในสภาพอ่อนแอจำเป็นต้องใช้เวลาฟื้นฟูเช่นกันขอบคุณท่านอาจารย์ที่เป็นห่วงศิษย์หายดีแล้วดีในวังนี้อย่าเพิ่งออกไปรับภารกิจใดๆพักผ่อนให้เพียงพอพยายามทำให้รากฐานการเพาะของเจ้ามั่นคงเสียก่อนได้ขอรับ ท่านอาจารย์จริงๆแล้วการที่ศิษย์ถูกลอบโจมตีครั้งนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มีเหตุผลอื่นอย่างนั้นเหรอเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจใช่ครับอาจารย์ควรจะได้ยินมาแล้วว่าศิษย์ถูกโจมตีโดยเผ่าพันธุ์ขนาดเล็กที่มีชื่อว่าเผ่าไม้เหล็กเผ่าไม้เหล็กเป็นเพียงกลุ่มเล็กในจักรวาลไม่ได้มีผู้แข็งแกร่งอยู่ในเผ่ามีป่าเทพเป็นผู้นำเพียงไม่กี่คนเท่านั้น โดยปกติแล้วเผ่าขนาดเล็กเช่นนี้ไม่มีทางกล้าโจมตีเผ่ามนุษย์ของเราแม้พวกเขาจะรับการสนับสนุนจากโปรตอนแต่ก็เป็นไปได้ยากที่พวกเขาจะลงมือแต่เผ่าไม้เหล็กกลับกล้าได้โจมตีศิษย์แม้แต่ป่าเทพเผ่ามนุษย์ก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุผลที่แท้จริงไม่ใช่เพราะคำสั่งของโปรตอนนั่นเป็นเพียงข้ออ้างที่เผ่าไม้เหล็กต้องการโยนความผิดให้กับเผ่าโปรตอนเผ่าไม้เหล็กได้ให้คำสัตย์ปฏิญาณว่าจะยอมรักภักดีต่อเผ่าโปรตอนแต่เผ่าโปรตอนก็ไม่ควรออกคำสั่งเช่นนี้ให้แก่เผ่าไม้เหล็กเพียงแต่ว่าเผ่ามนุษย์ของเราไม่ได้ขอให้เผ่าโปรตอนตรวจสอบเรื่องนี้ดังนั้นเผ่าโปรตอนจึงไม่สนใจและคิดว่าเป็นเพียงเล็กน้อยเหตุผลที่แท้จริงสำหรับเรื่องนี้ก็คือศิษย์ได้ค้นพบความลับของเผ่าไม้เหล็กเผ่าไม้เหล็กอาจจะรู้เรื่องนี้ดังนั้นพวกมันจึงตัดสินใจลงมืออย่างไรก็ตามหลังจากนั้นพวกมันก็คิดจะไปขอความช่วยเหลือจากเผ่าโปรตอนแต่พวกมันก็ไม่คิดว่าโปรตอนจะปฏิเสธและเมื่อรวมกับการลงมือทำลายล้างเผ่าไม้เหล็กที่รวดเร็วของเผ่ามนุษย์ส่งผลให้ไม่มีใครล่วงรู้ความลับนี้ต่อไปความลับที่เจ้าว่าคืออะไรกันเย่เทียนรู้สึกสงสัยแม้ว่าเผ่าไม้เหล็กจะเป็นเพียงเผ่าเล็กแต่พวกเขาก็ปลอดภัยภายใต้การคุ้มครองเผ่ามนุษย์และพวกเขายังรอบปริญาณว่ายอมรับภักดีต่อเผ่าโปรตอนด้วยกลุ่มอำนาจทั้งสองนี้พวกเขายังถือว่าเป็นกลุ่มที่สาระและกังวลมากความลับอะไรกันแน่ที่ทำพวกเขายอมเสี่ยงฆ่าโจเทียนโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของเผ่าพันธุ์ตัวเองท่านอาจารย์ท่านเคยได้ยินเกี่ยวกับต้นไม้แห่งชีวิตหรือไม่ข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับต้นไม้แห่งชีวิตต้นไม้โบราณแห่งความโกลาหลและต้นไม้โบราณแห่งการทำลายล้างหรือที่รู้จักในนามสามต้นไม้ในตำนานในบรรดาต้นไม้ทั้งสามนั้นต้นไม้โบราณแห่งความโกลาหลเป็นต้นไม้ที่พบได้บ่อยที่สุดและต้นไม้โบราณแห่งการทำลายล้างนั้นถูกกล่าวถึงในหนังสือโบราณจากยุคจากวันก่อนๆสำหรับต้นไม้แห่งชีวิตนั้นหาได้ยากยิ่งกว่าแต่ถึงอย่างนั้นมันก็เคยปรากฏมาก่อนว่ากันว่าต้นไม้แห่งชีวิตนี้สามารถมอบความอมตะและความยาวไปอันเป็นนิรันดร์สำหรับใครก็ตามที่ได้ดื่มน้ำจากต้นไม้ของมันหรือว่าเจ้าได้พบต้นไม้แห่งชีวิตในเผ่าไม้เหล็กใช่แล้วขอรับศิษย์พบสถานที่แห่งนั้นโดยบังเอิญต่อมาศิษย์ก็ได้ไปยังห้องสมุดเผ่าไม้เหล็กเพื่อตรวจสอบหนังสือของพวกเขาตอนแรกศิษย์ก็ไม่รู้ว่ามันคือต้นไม้แห่งชีวิตแต่หลังจากค้นคว้าอย่างละเอียดศิษย์ก็พบการมีอยู่ของมันอาจเป็นเพราะการตรวจสอบข้อมูลจากหนังสือเหล่านี้จึงทำให้ความลับรั่วไหลและนำไปสู่การแก้แค้นจากเผ่าไม้เหล็กเผ่าไม้เหล็กคงกลัวว่าศิษย์จะนำเรื่องนี้บอกต่อเผ่ามนุษย์ซึ่งนั่นหมายถึงจุดจบของพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงยอมรับความเสี่ยงดังกล่าวต้นไม้โบราณแห่งชีวิตเหรอ เย่เทียนรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากนี่เป็นสมบัติโบราณที่แม้แต่ผู้สูงสุดยังโหยหาแต่สิ่งที่ทำให้เขาตื่นเต้นยิ่งกว่าก็คือบางทีเขาอาจสามารถใช้มันฝึกฝนเคล็ดวิชาต้นกำเนิดให้ถึงระดับที่6ได้เขาเพิ่งฝึกฝนเคล็ดวิชาต้นกำเนิดถึงระดับที่5ตอนนี้ชนชั้นสิ่งมีชีวิตของเขาก็มาถึงระดับที่5แล้วในฐานะสิ่งมีชีวิตระดับที่5พลังชีวิตของเขาแข็งแกร่งมากอยู่แล้วแต่หากสามารถไปถึงระดับที่6ได้ความแข็งแกร่งของเขาควรจะได้สวรรค์ยิ่งกว่านี้อย่างไรก็ตามเย่เทียนไม่เคยคิดเกี่ยวกับการฝึกฝนเคล็ดวิชาต้นกำเนิดเลยเพราะการที่จะไปถึงสิ่งมีชีวิตระดับที่6ได้นั้นเราจะต้องฝึกฝนเคล็ดวิชาสวรรค์ต้นกำเนิดให้ถึงระดับที่6และสื่อกลางที่จำเป็นที่ทำให้เขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตระดับที่6ได้ก็คือต้นไม้โบราณแห่งชีวิตและน้ำจากต้นไม้จำนวนมากดังนั้นเย่เทียนจึงต้องหาต้นไม้โบราณแห่งชีวิตเพื่อฝึกฝนระดับที่6ของเคล็ดวิชาต้นกำเนิดให้สำเร็จแต่ต้นไม้โบราณแห่งชีวิตนั้นหายากมากแม้แต่ผู้สูงสุดก็ต้องการมันและเมื่อมันปรากฏขึ้นมันจะดึงดูดผู้สูงสุดมากมายให้ต้องเกิดการต่อสู้แย่งชิงขึ้นอย่างแน่นอนดังนั้นเย่เทียนจึงแทบไม่มีความหวังที่จะได้รับต้นไม้แห่งชีวิตเลยอย่างไรก็ตามเขาไม่คิดมาก่อนว่าวันนี้โจเทียนจะนำข่าวต้นไม้โบราณแห่งชีวิตมาบอกเขาโจเทียนอาจจะต้องการต้นไม้โบราณแห่งชีวิตนี้ข้าเดีใจที่เจ้ามาบอกเรื่องนี้แก่ข้าอย่างไรก็ตามเจ้าเต็มใจจะแบ่งปันต้นไม้โบราณแห่งชีวิตนี้กับข้าจริงๆงั้นเหรอท่านอาจารย์ศิษย์ตายมาแล้วครั้งหนึ่งหากไม่ใช่เพราะท่านศิษย์ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกกี่ปีกว่าที่เผ่ามนุษย์จะช่วยฟื้นคืนชีพกลับมาบางทีศิษย์อาจจะถูกลืมเลือนไปตลอดกาลเลยก็ได้ดังนั้นชีวิตของศิษย์จึงเป็นของอาจารย์หากมันเป็นประโยชน์ต่อท่านอาจารย์ศิษย์ก็เต็มใจที่จะมอบมันให้แก่ท่านทั้งหมดไม่ถ้าเราได้รับต้นไม้แห่งชีวิตมาจริงๆเราจะแบ่งกันคนละครึ่งจากนั้นเย่เทียนและโจเทียนก็พูดคุยถึงตำแหน่งของต้นไม้แห่งชีวิตในไม่ช้าเย่เทียนก็รู้ว่าต้นไม้โบราณแห่งชีวิตนั้นอยู่ที่ไหนปรากฏว่ามีพื้นที่มรดกในเผ่าไม้เหล็กซึ่งมีทางเข้าหลายทางแต่เผ่าไม้เหล็กก็ไม่รู้ทางเข้าทั้งหมดและโจเทียนก็บังเอิญทำตามเงื่อนไขบางอย่างได้เข้าสู่พื้นที่มรดกแห่งนั้นเป็นเพราะเขาเข้าไปในพื้นที่มรดกเขาจึงได้เห็นต้นไม้แห่งชีวิตและสมาชิกเผ่าไม้เหล็กหลายคนที่ประจำการอยู่รอบเนื่องจากโจเทียนถือสมบัติลับที่สามารถซ่อนตัวได้เขาจึงหลบเลี่ยงไม่ถูกใครพบเห็นท่านอาจารย์พื้นที่มรดกแห่งนั้นอนุญาตเฉพาะผู้ตนระดับต่ำกว่าระดับประจักษ์เข้าไปเท่านั้นดังนั้นผู้ที่แข็งสุดในดินแดนมรดกจึงเป็นเพียงผู้ตนระดับสูงสุดของระดับอาจักรเท่านั้นแม้ว่าในเวลานี้เผ่ามนุษย์จะกวาดล้างเผ่าไม้เหล็กไปหมดแล้วแต่มีความเป็นไปได้ที่เผ่าไม้เหล็กส่วนหนึ่งจะคงอยู่ในที่นั่น ศิษย์มีความแข็งแกร่งไม่มากพอแม้ว่าศิษย์จะไปที่นั่นได้แต่ก็ไม่สามารถนำต้นไม้โบราณแห่งชีวิตกลับมาได้ดังนั้นคราวนี้ศิษย์จึงมารบกวนท่านอาจารย์ดีแต่คราวหลังระวังตัวให้มากกว่านี้จากนี้พวกเราจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเพื่อไม่ให้ถูกติดตามโดยเฉพาะเจ้าที่เพิ่งฟื้นคืนชีพเจ้าไม่ควรที่จะไปที่นั่นมิฉะนั้นอาจจะดึงดูดความสนใจของผู้อื่นเราควรรอเวลาแล้วค่อยไปในภายหลังขอรับท่านอาจารย์เอาละครับจบแล้วนะครับผมตอนนี้แค่นิดหน่อยนะครับผมเย่เทียนจะสามารถไปถึงสิ่งมีชีวิตระดับที่6ได้หรือไม่นะครับผมเอาไปดูกันต่อตอนหน้าดีกว่านะครับเอาละครับถ้าพลาดกันใดก็ขออภัยมาในที่นี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับขอบคุณครับ